ปึ๊บ สไลด์ มาเร็วไปเร็วนะคะ เพราะทุกคนมีข้อมูลพื้นฐานอยู่บ้างแล้ว มีมาแล้ว มาเพิ่มแล้ว โอเค คงจะพูดแป๊บเดียวแหละนักศึกษามีแนวทางการเขียนอยู่แล้วนะคะ ก็พยายามตามหาไฟล์เก่าๆนะคะ ในการเรียนเนาะนะคะ โปรเจกต์หนึ่งกับโปรเจกต์สองอย่างที่ครูบอกว่าคำอธิบายรายวิชาเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ นักศึกษาอาจจะ เขาเรียกอะไรนำนวัตกรรมชิ้นเดิมที่เราทำจากโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็ได้นะคะ มีเวลานะคะ หรือบทไหนที่เราอาจจะเขียน ให้ความสำคัญมันน้อยไปหน่อยนะคะ เนื่องจากเทอมอาจจะเร่งรีบไปยังไม่สมบูรณ์ก็เอามาขัดเกลานะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ จะลอกก็ลอกแบบเนียนๆหน่อยนะนะคะ ไม่ใช่แบบคัดลอกวางทั้งหมดเลยก็ปรับเปลี่ยนคำพูดสักนิดนึงนะคะ ทีนี้ครูก็จะทวนให้ว่าภาระแต่ละบทน่ะมันหัวข้อประมาณไหนเขียนอะไรไปบ้างนะคะ แต่นักศึกษาเนี่ยรู้แล้วก็เคยทำอยู่แล้วแหละนะคะ เป็นไงสไลด์ delay ไหมคะ สไลด์ delay ไหมโหลดช้านิดนึงนะ รอหน่อย เห็นไหมคะ เห็นหรือยัง
เห็นค่ะ
เห็นเนาะนะคะ โปรเจกต์สองนะคะ โปรเจกต์กับโปรเจกต์หนึ่งคล้ายๆกันนะคะ เราเรียนโปรเจกต์หนึ่งไปแล้วตอนปวสหนึ่งนะคะ ลักษณะวิธีการการวัดประเมินผลก็คล้ายกันนักศึกษาทราบแล้วเนาะนะคะ ทำนวัตกรรมขึ้นมานะคะ เลือกกลุ่มเป้าหมายจะไปสอนใครนะคะ อาจจะนำนวัตกรรมเดิมมาปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ หรือคิดงานชิ้นใหม่ขึ้นมาก็ได้นะคะ กลุ่มเป้าหมายหนูจะไปสอนใครนะคะ ทำในรูปแบบห้าบทนะคะ แล้วก็วางแผนนำเสนอในการสอนนะคะ แล้วครูก็จะสอบ present ตอนสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ หลักการเดิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาใน ในเรื่องของบทที่หนึ่งหัวข้อยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือในเรื่องของความเป็นมาและความสำคัญของ ปัญหาหรือตัวนวัตกรรมนะคะ ว่าทำไมเราถึงเลือกนะคะทำนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ มีคำผิดด้วย อ่านะคะบอกว่าเป็นการเขียน <laughs> นะคะ เชิงพรรณนาบรรยายเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์พัฒนาสาขาวิชาชีพที่เราเรียนนะคะ อ่าเพราะอะไรเราถึงให้ความสำคัญกับมันหรือสนใจที่จะทำนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ทีนี้ถ้าในสาขาบัญชีเนี่ยส่วนมากมัน คุณครูก็มองว่ามัน มันค่อนข้างจำกัดนิดนึงมันแคบมากเลยที่จะที่จะออกแบบงานอะไรที่ตอบโจทย์สาขานะคะเพราะว่าความสามารถของเราก็ไม่ถึงขั้นออกแบบระบบอิเล็กทรอนิกส์คิดค้นเลขเครื่องคิดเลขขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์นะคะในสูตรต่างๆของบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมันเป็นบางปีที่คุณครูไม่ได้เน้นมันเคยมีบางรุ่นนะคะที่ครูไม่ได้เน้นตัวชิ้นงานอย่างเงี้ยก็ให้เขาคิด คิดเหมือนพัฒนาสูตรจาก Excel เนี่ยค่ะเพื่อช่วยในการคำนวณภาษีให้ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางรุ่นที่เขาทำมาอย่างเงี้ยนะคะหรือการคิดคำนวณค่าแรงเงินประกันสังคมจาก Auto Form ใน Excel อะอย่างเงี้ยมานะคะแต่คราวนี้เนื่องจากว่าคุณครูเองก็ไม่ได้มีความชำนาญด้าน การใช้สูตร Excel อย่างเงี้ยเหมือนเราต่างคนก็ต่างพัฒนาตัวเองต่างก็เหนื่อยไปด้วยกันว่าจะเอาสูตรอะไรมาให้มันแบบวางสูตรให้มัน auto แบบบริ้งขึ้นมาโดนหักกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะออกมาอย่างเงี้ยมันก็ก็โอเคดีนะคะเขาก็มีบางปีเขาก็ทำนะคะแต่ทีนี้เนื่องจากว่า เอ๊ะนานวันเข้าเราก็ไม่ได้มีมีเวลาไป ให้เวลาเขาได้เต็มที่เนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นถ้าเป็นนวัตกรรมชิ้นงานล่ะนะคะก็จะได้มีงานไว้โชว์ด้วยเวลาเรา Open House อะไรอย่างเงี้ยเพราะงานเราค่อนข้างน้อยนะคะก็หลังๆมาก็จะเป็นตัวนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ เพื่อเอามาใช้ประโยชน์ของสาขานะคะคุณครูก็ อยากให้เป็นชิ้นงานที่มันโชว์ได้คงทนถาวรนะคะสมเหตุสมผลกับศักยภาพที่เราเรียนอยู่เนี่ยนะคะเราก็จะจบและในระดับชั้นปวสสองนะคะทีนี้หลักการมันก็คล้ายๆกันทำวิจัยห้าบทอย่างเงี้ยนะคะนักศึกษาอาจจะเจอทั้งที่เป็นโปรเจกต์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการวิจัยเบื้องต้นอย่างเงี้ยนะคะเพื่อไปต่อยอดเป็นองค์ความรู้ในระดับปริญญาตรีที่ต้องทำแบบจริงจังเลยก่อนจบ อย่างเงี้ยนะคะมันก็ลักษณะก็คล้ายกันไหลลื่นไปตามบริบทหัวข้องานว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรเราทำเกี่ยวกับนวัตกรรมก็จะมีการเขียนไปลักษณะอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำในเรื่องการสำรวจความพึงพอใจมันก็จะเป็นการเขียนไปลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะคะภายใต้ห้าบทเหมือนกันเนี่ย นะคะแล้วแต่มหาลัยนั้นๆที่เขาวางแผนว่าต้องประมาณไหนนะคะแต่ละที่เขาก็จะมี ความชำนาญในด้านของการทำวิจัยของใครของมันเป็นตัวตนของเขาอยู่แล้วนะคะมันคล้ายกันนะคะอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกันทั้งทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องน้อมรับในแต่ละที่แต่ละแต่ละมหาลัยเขาด้วยอย่างเงี้ยนะคะ อ่านะคะเพราะฉะนั้นหัวข้อแรกของบทที่หนึ่งเลยนะคะยังคงเป็นหัวข้อเดิมคืออยากทราบว่าความเป็นมาและความสำคัญนะคะเป็นการเขียนพรรณนาลงรายละเอียดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงอยากทำอย่างเช่น อ่าถ้าเราอยากจะทำเสื้อผ้ามัดย้อมต่ออย่างเงี้ยนะคะเพราะอะไรเพราะเป็นการนำนวัตกรรมเดิมที่เราอาจจะมองว่ายังไม่ค่อยมีเวลาพัฒนาลายให้มันหลากหลายหรือเนื้อผ้า เราทดสอบแล้วเนื้อผ้าที่เราไปซื้อมา ผ้าคอตตอนกับผ้าดิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันยังไงมันสีทนชัดเจนได้มากกว่ากันอะไรเงี้ยเราก็พูดถึงเหตุผลต่างๆนะคะ ถ้าเขียนงานส่งข้อสอบเนี่ยคุณครูก็จะไม่ลงละเอียดมากนะคะแบบ สี่ห้า บรรทัดสองย่อหน้าครูก็ให้ผ่านและมันตรงประเด็นเออน่าสนใจมีเหตุผลเป็นของใครของมันเองอย่างเงี้ยนะคะภาษาครูก็อยากให้ใช้เป็นภาษาของตัวเราแต่ก็อาจจะเกาคำพูดบางอย่างให้มันเป็นเชิงวิชาการเล็กน้อยคุณอาจจะไป search หาอ้างอิงข้อมูลวิชาการมา support บ้างแล้วก็มาทำเป็นคำพูดของเรามันก๊อปปี้แบบเนียนๆอย่างเงี้ยนะคะแบบใส่เหตุผลของเราเองลงไปด้วยแล้วก็หลักการเนื้อผ้าต่างๆอะไรเงี้ยก็ให้อ้างอิงทางหลักวิชาการสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้หัวข้อต่อไปนะคะวัตถุประสงค์ของการทำนวัตกรรมหรือวิจัยครั้งนี้นะคะสมมติเราก็จะเน้นเป็นนวัตกรรมใช่ไหมแล้วก็ตัดวิจัยออกไปก็ได้ไม่ผิดนะคะวัตถุประสงค์ของการเลือกนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะส่วนมากก็จะเป็นการเขียนแบบ เป็นข้อเนาะนักศึกษานะคะเต็มที่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสามข้อนะคะเพราะอะไรนะคะหนึ่งถ้าเกิดเราทำผ้ามัดย้อมใช่ไหมก็อาจจะแบบว่าหนึ่งเป็นการพัฒนางาน นวัตกรรมเดิมปรับปรุงให้มีคุณภาพมากขึ้น อย่างเงี้ยสองมันจะเป็นการ ยังไงอะ เลือกเป็นการศึกษาเลือกลายนะคะที่มันเพิ่มเติมจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามนะคะเพื่อตอบโจทย์การสร้างรายได้นะคะสามารถไป ขายได้เป็นรายได้ให้กับวิชาชีพนำมาลงบัญชีบันทึกบัญชีให้ถูกต้องตามหลักการเรียนของสาขาวิชาที่ตนเอง ได้เรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วัตถุประสงค์ก็หลากหลายนะคะไม่ต่ำกว่าสามข้อสี่ข้อห้าข้อก็ได้ไม่ผิดนะคะเออเราทำขึ้นเพื่ออะไร นะคะมีวัตถุประสงค์อย่างไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะ ยังอยู่บทที่หนึ่งอยู่เนาะสมมุติฐานในการทำนะคะนวัตกรรมนะคะมันเป็นการคาดคิดว่างานของเราเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะสมมุติว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนว่า เราคุณครูขออนุญาตย่อไปเป็นแบบ ย่อให้เอา ย่อให้ไปเป็นแบบที่พิมพ์ได้นะคะ อ่าสมมติฐานในการวิจัยนะคะสมมุตินักศึกษาบอกว่าหนูทำผ้ามัดย้อมหนูเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายแล้วเอาไปสอนน้องปวสหนึ่ง เดิมอาจจะสอนระดับปวช สองเขาอาจจะแบบน้องอาจจะทำไม่ค่อยตั้งใจเล่นๆเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยถ้านักศึกษาบอกว่าหนูเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายแล้วนะคะอาจารย์แบบปวสหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการตั้งความคาดหวังว่าน้องระดับชั้นที่เราเลือกเนี่ยเขาสามารถทำสำเร็จได้ไหมนะคะสมมติฐานในการทำนวัตกรรมอ่าผล สมมติว่าครูลองตั้งนะผลปรากฏว่า นักศึกษาระดับชั้นปวส หนึ่งทับหนึ่ง สามารถทำ นวัตกรรมผ้ามัดย้อม สำเร็จ นะคะ อ่า ทุกคนคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือความคาดหวังของเรา คิดเป็น หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรืออาจจะบอกว่าสำเร็จไม่ทุกคนคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำเร็จสักอ่า สิบคนนะคะจากสิบสองคนสมมุตินะคะอย่างเงี้ยมันก็คิดออกมาเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ได้นะคะเป็นเป็นการคาดหวังนะคะสิ่งที่เราแบบอธิบายแล้วสอนเข้าไปเนี่ยนะคะมัน เราตั้งความคาดหวังไว้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ผิดนะคะผลสุดท้ายพอเราทำออกมาได้นะคะคิดค่าเปอร์เซ็นต์ออกมาได้มันอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ที่เราคาดไว้นะคะสมมติฐานเป็นการตั้งตั้งความตั้งเป้าหมายไว้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนมันต้องดีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเกิดเป็นคุณครูเนี่ยนะคะ ครูสอนหนังสือในแต่ละเทอมเนี่ยก็มีการทำวิจัยนะนักศึกษาเขาเรียกว่า วิจัยแบบ แบบเป็น paper ไม่ได้เยอะอะวิจัยปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่า ครูรู้สึกว่าสอนวิชาโปรเจกต์เนี่ย แล้วมันจะเกิด อุปสรรคนะคะเวลาทำ ทำอะไรบทบทที่สี่อย่างเงี้ยนะคะสมมติครูสอนแล้วว่ามีปัญหาในเรื่องของการ present อะไรอย่างเงี้ยนะคะครูอาจจะตั้งความคาดหวังว่าเอ๊ะใน ในสี่กลุ่มของห้องเรียนนี้อย่างเงี้ยนะคะมีนักศึกษาที่เข้าใจแล้วก็ทำ present บทที่สี่เนี่ยได้ ครบทุกประเด็นที่ครูประเมินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดเป็น นะคะ สามกลุ่มจากสี่กลุ่ม อย่างเงี้ยนะคะหรือว่า present ออกมาเข้าใจตรง scope ทั้งสี่กลุ่มเลยคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคือตั้งความคาดหวังในงานของเราในในตัววิจัยของเราไว้นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะไม่มีถูกมีผิดทุกอย่างคุณครูก็จะต้องมาดูปรับปรุง นะคะให้นักศึกษาอีกทีนึงว่าเออมันมันใช้คำพูดเป็นยังไงยังสอนอยู่เลยค่ะ ขอเวลาอีกสิบนาทีได้ไหม เดี๋ยวมาใหม่
อ้าว น้องเขาปริ้นตัว พี ดี เอฟ แล้วมันไม่สวยงามเขาเลยปริ้นตัวเนี้ย้สวยงาม
โอ ยขอบคุณค่ะ
ป้าจะเดินออกมาดีเอาพอดีเอาเอาไปเลย
สวย
จดไปจดเองเด้อ
สวยจังเลย
อ่า
ขอบคุณค่ะ
มีสองหนึ่งสองสองถูกไหมนะ
ทีนี้ขอบเขตในการทำวิจัยนะคะที่คร
สอนสอนอยูู่โอเค
ขอบเขตของนวัตกรรมของเราเนี่ยนะคะบางครั้งมันก็แบ่งหัวข้อของมันเนาะนักศึกษาคุณครูจำไม่ได้ว่ามันเป็นสามหัวข้อหรือเปล่าอาจจะเป็นด้านเวลา
อ่ะสอนก่อน
ด้านประชากรด้านเวลาด้านสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ครูก็แบบ ไม่มั่นใจจำมาไม่หมดสอนมาหลายปีแล้วนะคะนะคะก็ปรับปรับตามรูปเล่มที่ของเรานั่นแหละนะคะ ขอบเขตขอบเขตด้าน ด้านเวลานะคะเราอาจจะมีระยะเวลามันเป็นการเรียนการสอนของภาคเรียนที่สองใช่ไหมมันเริ่มตั้งแต่วันไหนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอย่างอย่างเราเปิดปีการศึกษาที่สองตั้งแต่วันที่ประกาศเปิดท่านผู้อำนวยการประกาศเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะนักศึกษาก็ลงแบบนั้นก็ได้นะคะเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่จนถึงเราคาดว่าจะจบหลักสูตรประมาณเดือนกุมภาใช่ไหมอาจจะเป็นดูปฏิทินนะยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้ากุมภาปีหกห้าอะไรแบบเนี้ยนะคะสถานที่ก็ณวิทยาลัยของเรานะคะเทคโนโลยีวิเชียรบุรีหรือกลุ่มเป้าหมายเราอยากไปสอนน้องมสามจังเลยเนาะปีสุดท้ายแล้วอยากทำผลงานเผื่อหาน้องๆมสามมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับเปลี่ยนได้อาจจะเป็นสถานที่ณวิทยาลัยของเราและสมมติอยากไปวิทยานนท์บ้านใกล้เรือนเคียงท่านไปหาท่านผอ.นิดอะไรอย่างเงี้ยก็อ่า โรงเรียนวิทยานนท์ศึกษาด้วยอย่างเงี้ยก็ระบุไปได้เลยนะคะด้านประชากรก็คือใครนะคะถ้าอย่างเมื่อกี้ครูบอกว่าเฮ้ยสนใจจะไปสอนปวสหนึ่งดีกว่าเราเป็นรุ่นพี่แล้วนะคะก็ประชากรของเราก็จะกลายเป็น นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งทับหนึ่งจำนวนกี่คนนักศึกษาก็ไปลงรายละเอียดนะคะพิมพ์พิมพ์ออกมาตามหัวข้อนะคะ ต่อมานิยามศัพท์เฉพาะนะคะนิยามศัพท์เฉพาะอันนี้ก็คือสำคัญเลยนะคะเป็นการถอด keyword ของเนื้อเรื่องออกมาให้ความหมายนะคะความหมายนั้นๆไม่ได้แบบเป๊ะตามหลักอะไรเขาเรียกอะไรตามหลัก พจนานุกรมอ่ะมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะมันเป็นนัยยะความหมายที่สอดรับกับสิ่งที่เราเรียนเออสิ่งที่เราจะทำอย่างเงี้ยนะคะเช่นเขาครูบอกว่าอะไรเอาเนื้อเรื่องของเรามาถอดเป็น keyword เป็นนิยามศัพท์เฉพาะให้ความหมายของมันให้ตอบโจทย์งานของเรามากที่สุดให้คน อ่านแล้วเออเข้าใจนะคะเช่นสมมติครูจะลองกำหนดชื่อเรื่องนะคะ เดี๋ยวย่อก่อน ย่อ ย่อมันออกมานะคะนั่นน่ะ ผิดตลอดเลย มันเป็นหน้านี้ตลอดเลยเป็นไง <laughs> นะคะเช่นนะคะสมมติครูกำหนดเรื่องอะไร เป็นการ ศึกษา การทำนวัตกรรม อ่าครูอยากทำอะไรนะ ช่วยคิดหน่อยทำอะไรดี ผ้ามัดย้อมก็เดี๋ยวจะลำเอียงพูดแต่ผ้ามัดย้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของปายทำอะไรนะ ของปายทำอะไรนะ ไม่ได้ยินเสียงปาย มีใครได้ยินเสียงครูหรือเปล่าครูแอบไปปิดเสียงอะไรใครไว้หรือเปล่า ทำไมครูไม่ได้ยินไม่มีใคร ตอบเลยเหรอ ได้ยินปะ ปายทำอะไรนะปาย ได้ยินเสียงครูปะ เฮ้ยนักศึกษาไม่ตอบอ่ะนักศึกษาได้ยินเสียงครูไหมอ่ะ
ได้ยินค่ะได้ยินหนูได้ยิน
ได้ยินปะ เน็ตไม่ดีหรอไม่ได้ยินหรอ
ได้ยินครูได้ยินชัดเลย
เออแล้วปายทำอะไรนะ ที่ปายส่งรูปมาให้เขาดูเขาเรียกว่าอะไร
กระเป๋าดินสอ
กระเป๋าดินสอจาก
น่าจะเป็นผ้าค่ะ
จากผ้าที่เราไม่ใช้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
กระเป๋าดินสอจากผ้านะคะสมมติว่าการศึกษานวัตกรรม กระเป๋า สมมุตินะดินสอ จากเศษผ้าที่ไม่ได้ใช้ การศึกษาการทำนวัตกรรมกระเป๋าดินสอจากเศษผ้าที่ ไม่ได้ใช้ นักศึกษาระดับ อ่า นะคะสมมติชื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้ ภาคเรียน ที่สองประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะคะประโยชน์ที่ได้รับ เอาไปก่อนยังไม่เอา ประโยชน์ที่ได้รับ เนี่ยสมมติชื่อเรื่องเราเป็นแบบนี้เนาะนักศึกษาก็ต้องถอด keyword จากเศษผ้าที่ไม่ได้ใช้ จากประเด็น keyword ที่สำคัญนะคะนวัตกรรม อย่างนี้หนึ่งตัวก็ได้ นะคะเราก็ไปดูว่านวัตกรรมหมายถึงอะไรนะคะเป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นจากไอเดียของเรานะคะ keyword ตัวที่สองนวัตกรรมหมายถึงอะไรเงี้ยนะคะ keyword ตัวที่สองกระเป๋าดินสอจากเศษผ้า ที่ไม่ได้ใช้หรือกระเป๋าดินสอจากเศษผ้าเฉยๆก็ได้ นี่ keyword ที่สองนะคะ กระเป๋าดินสอจากเศษผ้าก็ให้ความหมายของมันคืออะไรนะคะเป็นสิ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นนะคะโดยนำเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาแปรรูปเป็นกระเป๋าดินสอนะคะเพื่อใช้ประโยชน์ในการเก็บดินสอได้อย่างเงี้ยนะคะ คือให้ความหมายนะคะโดยใช้ภาษาระดับเทคนิคบ้างนะคะสื่อให้เข้าใจนะคะตอบรับกับงานที่เราทำอย่างเงี้ยนะคะ นักศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนวิทยานนท์ศึกษา หมายถึงใครอย่างเงี้ยก็คือเป็นนักศึกษาระดับชั้นม สามนะคะ โรงเรียนวิทยานนท์ศึกษาตั้งอยู่ที่อะไรอย่างเงี้ยเป็นการให้ความหมายลงไปว่าเออขยายความเอามาอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วนิยามศัพท์เนี่ยประมาณสี่หัวข้อนะหนึ่งสอง ได้ยัง อาจจะขยายความมัธยมศึกษาตอนต้นไปก่อน พยายามแตกให้มันครบสี่ไม่ไม่ไม่ควรต่ำกว่าสี่ นะคะ หนึ่งนวัตกรรมสองกระเป๋าดินสอจากเศษผ้าสามมัธยมศึกษาตอนต้นสี่อาจจะไปขยายโรงเรียนวิทยานนท์คือใครอยู่ตรงไหนที่ตั้งตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยก็ได้นะคะภาคเรียนที่สองปีการศึกษาหกสี่วิทยาลัยเทคโนโลยีวิเชียรบุรีอย่างนี้ก็ได้นะคะก็นิยามศัพท์ keyword ก็เพิ่มมาอีกนะคะเทคโนโลยีวิเชียรคืออะไรเป็นวิทยาลัยที่ ผู้จัดทำได้เรียนอยู่ณขณะนี้ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งแปดสามหมู่หกอะไรเงี้ยก็อธิบายขยายความนะคะ อันนี้ก็คือการถอด keyword ของชื่อเรื่องมาแตกเป็นนิยามศัพท์เฉพาะชื่อก็บอกอยู่ว่าเฉพาะนะคะมันอาจจะไม่ได้เดะเดะตามหลักพจนานุกรมเลย ตามนัยยะความหมายของมันนะคะแต่เราพยายามดึงขยายความให้มันตอบโจทย์กับงานของเรานะคะมันไม่ได้มีถูกมีผิดนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะประโยชน์ที่ได้รับตัวนี้ต้องสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์นะคะเราตั้งวัตถุประสงค์ ไว้อย่างไรนะคะประโยชน์ที่เราได้รับมันก็ต้องสอดรับกันนะคะอย่างเช่นตั้งว่าเป็นการ นำสร้างนวัตกรรมออกมาเพื่อจำหน่ายได้ให้ให้ เพื่อการบันทึกบัญชีรับจ่ายให้ตรงตามสาขาที่เรียนเมื่อตั้งไปอย่างนั้นปุ๊บสิ่งที่ได้ก็ต้องผลจากการทำนะคะก็สามารถขายได้และสามารถนำมาบันทึกบัญชีได้อย่างเงี้ยนะคะมันก็ต้องรับกันนะคะเป็นเป็นเป็นนัยยะไปนะคะถ้าวัตถุประสงค์มีสามข้อนะคะประโยชน์ที่ได้รับก็จะอยู่ประมาณสามข้อนะคะเลาะกันไปเลยตั้งเป้าไว้ข้อหนึ่งเป็นแบบนี้เออประโยชน์ที่ได้ได้ตรงตามข้อที่หนึ่งข้อสองเป็นแบบนี้อ่าประโยชน์ที่ได้ข้อที่สองก็ได้ตรงตรงตามนะคะสโคปของมันนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะบทที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้คุณครูจะมอบงานนะคะคุณครูจะตั้งชื่อเรื่องให้ นะคะว่าทำอะไรนะคะและให้นักศึกษาเขียนบทที่หนึ่งนะคะ มาส่งครูนะคะแล้วครูอาจจะสอบนะคะสอบจริงๆแล้วมันเป็นการสอบกลางภาคนะสอบเขียนบทที่หนึ่งนะคะแต่ถ้าสอบเทสเนี่ยครูอาจจะกำหนดชื่อเรื่องออกมาให้นักศึกษาถอดเป็นนิยามศัพท์เฉพาะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูตั้งชื่อเรื่องให้เรื่องหนึ่งนะคะแล้วให้นักศึกษาทำ ตรงนี้ละกัน หน้านี้ละกัน หน้าที่เคยพิมพ์ไว้ นะคะ อันนี้เป็น assign ทีนี้ก่อนทำนักศึกษาต้องมีใบอนุมัติโปรเจกต์นะ ใบอนุมัติโครงการน่ะ นักศึกษายังมีไฟล์อยู่ไหมนะคะ ถ้าไม่มียังไงก็ทักมาใหม่ครูจะได้หาไฟล์เดิมให้นะคะ ใบมันจะมีใบอนุมัติก่อนว่าขอทำเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการลงนามลงชื่อต่างๆเหมือนเดิมนะคะ งานเดิมก็ยังคงมีอยู่เนาะ คงไม่มีใครทำหายหรอกนะคะ assignment ที่หนึ่งนะคะครูมอบ การ การศึกษาการทำนวัตกรรม ขอเป็น ทำอะไรดีนะคุณครูอยาก คุณครูชอบรุ่นหนึ่งที่เขาทำ อ่า เรียกอะไรพวงมาลัยจากมะกรูด คุณครูให้เรื่องนี้ไปละกัน จาก พวงมาลัยจากมะกรูด เนี่ย ให้กับนักศึกษา การศึกษา การทำนวัตกรรมของมะกรูดให้กับนักศึกษา ขอเป็นวิทยานนท์ก็ได้นะคะบ้านใกล้เรือนเคียงนะท่านผอ.แบบ ใจดีกับเรามากเลย ให้กับนักศึกษา ตอนต้น อืม วิทยาลัยเทคโนโลยีวิชิตบุรี เดี๋ยวครูจะแคปตัวนี้ส่งไปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่านะคะนี่คือชื่อเรื่องเรานะคะสมมติคุณครูกำหนดชื่อเรื่องให้ตัวเนี้ย ให้นักศึกษาเอาไปเขียนนะคะบทที่หนึ่งส่งครู นะคะ เขียนบทที่หนึ่งส่งครูถือว่าเป็นการซ้อมทำข้อสอบกลางภาคไปด้วยเลยนะคะส่วนการสอบเทสเดี๋ยวรอฟังดูนะคะครูอาจจะทำเป็น Google Form ให้ทำนิยามศัพท์ กำหนดชื่อเรื่องให้แล้วก็ทำนิยามศัพท์ชื่อเรื่องอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบ็กเมย์นิดนึงสิบคะแนนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้มอบงานนะคะก็ให้เวลาในการเขียนนะคะ อ่า ความเป็นมาและความสำคัญเอาห้าหกบรรทัดก็พอนะคะไม่ต้องแบบเว่นเวอร์อะไรมากนะคะให้งานมันเสร็จภายในวันนี้เนาะนะคะภายใต้หัวข้อที่หนึ่งที่มาและความสำคัญสองวัตถุประสงค์สามสมมุติฐานขอบเขตนะคะแล้วก็นิยามศัพท์แล้วก็ผล ผลที่ได้รับประโยชน์ที่ได้รับนะคะหัวข้อประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิมเนาะ ว่างๆก็พิมพ์งานไปได้เลยครูก็เชื่อว่าห้าบทสบายอยู่แล้วแหละนะคะของเก่าก็คงเจอปรับปรุงแก้ไขนิดหน่อยนะพยายามคัดลอกมาแล้วปรับปรุงตัวคัดลอกนะต้นฉบับก็เก็บไว้ถึงเวลาเดี๋ยวไปเท้าความหามั่วกันไปหมดเลยนะคะเก็บไฟล์แยกกันนะคะ โอเคเนาะ มีอะไรสงสัยถามไหมคะ อันนี้คือ
อาจารย์ ขอ
หัวข้อ
ขอไอดีไลน์หน่อย
มันไม่ได้ยินเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
เพื่อนขอ ไอ ดี ไลน์ค่ะ
ขอ ไอ ดี ไลน์ ของเขาเหรอ
ค่ะเฟซมันตอบไม่ได้อะครู
พัชรา พี ยู ที แล้วก็ พี ยู ที แล้วก็ ชาลาที่แปลว่าสวยอะ พัดพัชรา เอามาเร็วรอแอดอยู่ เดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวกว่า Facebook จะอนุญาตให้ใช้ต้องติดต่อแจงทางไลน์อย่างเดียวเลยใช่ปะ พัดพัชรา
ใช่
พี ยู ที พี ยู ที ซี เอช H ฮ่องกงอะ ซี เอช เอ อาร์ เอ รอฉันรอเธออยู่
อาจารย์กินข้าวนานเนี่ยเพื่อนจะหลับแล้ว
กินข้าวนานเพราะว่าเขาว่ามัวแต่แบบ คือเขาไปกินข้าวเที่ยงกว่าแล้วอะเชื่อปะ
<laughs>
แล้วก็แบบชะล่าใจไงเพราะว่ารู้ว่าพวกตัวเองอะมีไฟล์งานอยู่แล้วเอางานเดิมมาปรับปรุงอะไรเงี้ยข้อส่งข้อสอบเกรดก็คงดีอยู่แล้วเขาไม่ได้ซีเรียสวิชานี้เลยแบบโคตร happy อะที่แบบ เออเออมันจะได้แบบลดความเครียดน้อยเด็กเคยทำแล้วฉันไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ย
อาจารย์คะแล้วเราจะไปสอนน้อง ได้ประมาณวันไหน
นั่นแหละ เออเนี่ยเพราะว่าเราถ้าเราอาจจะได้เปิดเรียนไงถูกปะ เราอาจจะได้เปิดเรียนจริงๆแล้วเราอาจจะได้ไปได้เพราะว่า เนาะถ้าเกิดไปไม่ได้เราก็เอากลุ่มเป้าหมายของเราเองแจงแอดยัง
เอาใหม่
พัดพัชรา พี ยู ที แล้วก็ พี ยู ที แล้วก็ชลา ซี เอช เอ อาร์ เอ ชื่อ เขาให้หัวข้อไปแล้วเดี๋ยวเขาแคปหน้าจออีกทีนึงแล้วก็ตัวเองก็เขียนส่งมานะวันนี้สองทุ่มนะแล้วก็คนแรกสี่ดาวนะคะส่งเป็นปัจจุบันสามดาวเหมือนเดิมมีเวลาตัวเองก็เลาะบทที่หนึ่ง
พบค่ะ พี่ใหญ่
ในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้นะคะใบอนุมัติโครงการกับบทที่หนึ่งก็ทำแล้วก็ส่งไฟล์มาให้ครูดูนะคะมีเวลาก็พัฒนาชิ้นงานลองทำมาให้ดูแบบนี้โอเคไหมได้มาตรฐานไหมสวยงามไหม เผื่อทำไว้เยอะๆแล้วก็จะได้ไว้แจกน้องเผื่อได้จัด Open House อะไรแบบนี้นะคะ
อาจารย์มันขึ้นว่าไม่พบผู้ใช้อ่ะ
บ้าหรอเต็งแอดถูกเปล่า
พี่ใหญ่พี่เล็ก
พียูที
อาจารย์ส่ง
P ตัวเล็ก
คิวอาร์ code ไว้เลยในแชทเอาให้เพื่อนไปบันทึกเอา
อ่ะอ่ะโอเคถ้างั้นก็วันนี้ก็แยกย้ายเนาะเดี๋ยว
เพื่อนจะบันทึกยังไงล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าไม่มีเฟซเพื่อนจะบันทึกยังไงล่ะ